ก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยชุมชนเรายังไม่สามารถที่แบบจะหยิบจับสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนมาทำให้เกิดประโยชน์ได้อย่างแท้จริงนะคะ ตอนนี้มีอย่างเรื่องของมะม่วงหาวมะนาวโฮ มีเรื่องของต้นสโหนนะคะ คือคนในชุมชนยังไม่สามารถที่จะเอาประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนมาจับต้องทำให้ให้มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาได้ หรือว่าทำให้มันมีประโยชน์นะคะ แล้วโครงการ U ทู T เข้ามาก็ได้เข้ามาช่วยผลักดัน มาช่วยสอนมาช่วยชาวบ้าน ให้มีความรู้ด้วยเรื่องของทั้งประโยชน์ว่าสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนจะหยิบมาจับมาทำอะไรได้นะคะ จากหลังจากที่โครงการทำขึ้นมาแล้วก็ทำให้คนในชุมชนมีแรงผลักดัน มีกำลังใจนะคะ ที่จะพัฒนาในด้านนี้ต่อจากที่โครงการนี้เข้ามาดีใจขอบคุณมากๆนะคะ ที่ทางมหาลัยที่ทางโครงการและก็หน่วยงานหลายๆหน่วยงานนะคะ ได้เลือกชุมชนตำบลตลิ่งชันนะคะทำให้ชุมชนเราได้มองเห็นว่าชุมชนเราสามารถทำอะไรได้มากกว่า เมื่อก่อนที่เราเคยทำแล้วก็คิดว่ามันจะดีขึ้นและดีขึ้นต่อไป
เดิมผมก็ปลูกเห็ดส่งตลาด ทีนี้ต่อมาเนี่ยทางชุมชนทางโครงการ U ทู T เนี่ยก็ได้เข้ามาสำรวจเกี่ยวกับวัตถุดิบ ก็เห็นว่าผมเนี่ยมีวัตถุดิบซึ่งเป็นเห็ดอยู่แล้ว ก็เลยติดต่อเข้ามาร่วมโครงการครับผมเองก็ยินดีนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยปกติผมก็เพาะเห็ดก็คือขายตลาดขายอะไรอยู่แล้วทีนี้มาถ้าโครงการนี้สามารถเอาไปต่อยอดให้ชุมชนได้ ก็คือสามารถเอาเห็ดของเราที่เราปลูกเนี่ยไปต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนทำให้ชุมชนได้มีรายได้ ได้วัตถุดิบที่มีคุณภาพ เราก็มีความยินดี
ขอขอบคุณนะคะทีมงาน U ทู T นะคะของมหาวิทยาลัยมทรสุวรรณภูมิศูนย์หันตรานะคะที่เข้ามาทำกิจกรรมในตำบลหันตรานะคะทำให้ตำบลหันตราเป็นที่รู้จักกว้างขวางมากขึ้นทำให้ชาวบ้านได้มีอาชีพเพิ่มมากขึ้นถ้ามีการขยายกิจกรรมของ U ทู T ตำบลหันตรานี้นะคะเราเล็งเห็นว่าจะทำให้ตำบลหันตรานี้เป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่จะได้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในตำบลนะคะแล้วก็ชาวบ้านมีรายได้มีงานเพื่อมาเสริมต้องขอขอบคุณ U ทู T หันตรามากเลยนะคะที่ทำให้ตำบลหันตราน่ะเป็นที่รู้จักกว้างขวางมากขึ้นค่ะ